ชีวิตเปิ้นฮ้องว่าบ่ได้สโลว์ไลฟ์เหมือนกับต่างจังหวัด
หื้อมีทุกๆ อย่าง หื้อมีทุกๆ ช่องทาง เพื่อที่จะอนุรักษ์สิ่งตี้ดีๆ ของบ้านเฮาไว้
จังหวัดอันเป็นเบอร์ต้นๆ ของประเทศนะ ที่เป็นเมืองน่าอยู่
พะเยาเป๋นเมืองตี้เน้นความเป๋นวัฒนธรรม เป๋นเมืองอารยธรรม แล้วก็สงบ แล้วก็ชีวิตเปิ้นฮ้องว่าบ่ได้สโลว์ไลฟ์เหมือนกับต่างจังหวัด พะเยา ณ ปัจจุบันเนี่ย อุ้ย มันตวยบ่ตันแล้วนะ ละอ่อนบ่ฮู้จักละ กำว่าเป๋นวัฒนธรรม กำว่าเป๋นประเพณีดั้งเดิมเนี่ย หายไปหมดละ เนี่ยก็จะอยาก ก็เลยตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาไง ศูนย์เรียนรู้ก๋านเป๋นความเป๋นวิถีชีวิตพื้นถิ่นตรงนี้ขึ้นมา เพื่อละอ่อนรุ่นหลังจะได้มาสืบสาน แตกต่างมากเลย เพราะว่าหนึ่ง สื่อเข้ามา เทคโนโลยี แล้วละอ่อนน่ะ ก็คือละอ่อนเขาก็ไปเฮียนหนังสือเนาะ เขาบ่ได้มาซึมซับ เขาบ่ได้มาเฮียนวิถีชีวิตพื้นถิ่น ตรงนี้น่ะ ก็พยายามเนาะ เป๋นศูนย์เรียนรู้ ดึงละอ่อนเข้ามา โดยของเฮามีโรงเรียนเทศบาล 2 แม่ต๋ำนอนเวทเนาะ แล้วอยู่ในเขตเทศบาลเมืองพะเยาตวย เฮาก็จะมีกลุ่ม ซึ่งละอ่อนหมู่เนี่ยจะได้มาเฮียนฮู้เกี่ยวกับก๋านทำตี้มันหายไปอะ วัฒนธรรม ก็ถ้ามีโอกาสนะ บ่ฮู้ว่าโอกาสจะมีก็จะไปพรีเซนต์ ไปนำเสนอ นี่ก็คือเป๋นอันดับแรก อันดับสอง ก็เกยทำสื่อ ลงในสื่อต่างๆ นะ สื่ออาจจะเป๋นสื่อของ ม.พะเยากา สื่อของจังหวัดพะเยากาน้อยๆ เนี่ย แต่บ่ได้กระจายไปภาพกว้าง เกิดจากก๋านเลือนหาย ก๋านบ่ได้สืบสานไง ก๋านเลือนหายไป บ่ได้ส่งรุ่นต่อรุ่น ละอ่อนสนใจ๋นะ ละอ่อนสนใจ๋เลย เพราะว่ามันเป๋นความอยากฮู้ อยากหัน อยากลองของละอ่อน อย่างเช่น อย่างอันดับแรก มันต้องเกิดอย่างนั้น ก๋วยสลากเนี่ย ก๋วยสลาก เดี๋ยวนี้ก็ละหากิ๋นข้าวสลากกั๋นเนาะ ทุกวัดก็จะกิ๋นข้าวสลากกั๋น แต่ก่อนนี่จะใจ๊ก๋วยนะ ก๋วยสลาก บ่าเดี่ยวนี้ก๋วยสลากจะบ่มีละ ก๋ายเป๋นกระป๋อง กระแป๋ง ก๋ายเป๋นอะหยัง คุ เป๋นหยังเนี่ย มันง่าย จริงๆ แต่กะในส่วนตั๋วเนี่ย อยากจะฝากว่า หื้อชนรุ่นหลัง หื้อลูกหลานรุ่นหลังเนี่ย ได้สืบสานไว้เต๊อะ ได้ศึกษาไว้ ประวัติศาสตร์ของภูมิปัญญาของเฮาเนี่ย มันเป๋นสิ่งตี้ดีนะ มันเป๋นสิ่งตี้ฆ่าบ่ต๋ายเนาะ และเป๋นอย่างตี้เอาไปนำเสนอได้ เอาไปอู้ได้ ว่านี่คือเป๋นความเป๋นล้านนาของเฮา ซึ่งยึดถือมาตั้งแต่บรรพบุรุษละ สืบต่อ สืบต่อ สืบต่อเนี่ย ถ้ารุ่นนี้ไปแล้วเนี่ย โอกาสตี้มันจะเลือนหายไปเนี่ย เยอะมากเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้กับเยาวชนตวยว่า ถ้าความจะอนุรักษ์สืบสานไว้
ว่า โอ้ เมืองนี้มันเป็นเมืองประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะมันเป็น ถือว่าพะเยาเนี่ยมันเป็นจังหวัดอันเป็นเบอร์ต้นๆ ของประเทศนะ ที่เป็นเมืองน่าอยู่ เราในสภาพปัจจุบันเนี่ย คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนาะ มันเปลี่ยนแปลงแค่กายภาพ เปลี่ยนแปลงแค่รูปแบบ แต่สิ่งแวดล้อมโดยรอบๆ ทั่วๆ ไปก็ยังคงเดิมอยู่ ถ้าย้อนกลับในเมืองพะเยา คนเริ่มอยู่แออัดมากขึ้น ตอนนี้คนเริ่มขยายที่อยู่อาศัย มันก็เลยทำให้การวิถีชีวิตของคนในยุคปัจจุบันเนี่ย มันเรียกว่าคนอพยพเข้ามาอยู่เมือง ความเป็นวัฒนธรรมพะเยาเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่า มันเหมือนกับอะไร มันเป็นที่พื้นที่ที่คุณต้องไปแสวงหาเอง คุณต้องไปหามันเอง มันไม่มีใครเอาวัฒนธรรมมาเสิร์ฟให้คุณดู มันยกเว้นเสียแต่ว่าถ้าเป็นงานเทศกาล ปัญหาคือก็อยู่ที่ว่าการประยุกต์วัฒนธรรมที่ไปอยู่ในที่เขาเรียกอะไร เป็นการประยุกต์วัฒนธรรมที่สร้างวัฒนธรรมขึ้นมาใหม่ แต่มักจะการสร้างแบบเนี้ย ถามว่าความยั่งยืนไหม ส่วนตัวไม่ได้มองว่าจะยั่งยืนเสมอไป มีปัจจัยหลายอย่าง เรื่องของการศึกษา เพราะว่าทุกวันนี้การศึกษาสมัยใหม่เนี่ยนะ มันทำให้คนเนี่ยมุ่งเข้าหาเพื่ออะไร การศึกษาต่อในระดับชั้นสูงขึ้น อันที่สองก็คือสื่อนะ สื่อเป็นตัวช่วยขยายและเผยแพร่ แต่ปัญหาคือสื่อเนี่ยมันเหมือนกับดังแล้วดับ ยิ่งมาอยู่บ้านเรานี่ดังแล้วดับ ในแง่ของสื่อ สื่อเนี่ยมันเป็นตัวแปรสำคัญในเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมนะ ในการที่ชี้นำหรือนำพาให้คนเนี่ยชี้มาเห็นวัฒนธรรม สังคมเนี่ยเริ่มต้นมาจากบ้าน บ้านเสร็จไปสู่สังคม บริบทสังคมเป็นยังไง มันจะหล่อหลอมให้คนเป็นอย่างนั้น ในสังคมเมืองพะเยา อยู่ตัวเมืองพะเยา ใครมีความเชื่อเรื่องแบบเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อลี้ลับหรือสิ่งลี้ลับอะไรไหม สังคมเมืองมันไม่ได้สนแล้วไง เพราะว่าความเชื่อแบบเนี้ยมันเกิดจากคนมันมีการศึกษามากขึ้น คนรู้แล้วว่า เฮ้ย ไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มีจริงนะ มันไม่เป็นอะไรนะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คนดั้งเดิม คนที่เขาอยู่แบบดั้งเดิมเนี่ย เขารู้ว่า เอ้ย สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันต้อง ถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมา มันจะต้องมีการทำพิธีกรรมบวงสรวง 1 2 3 4 หรือการไปฟื้นฟูประเพณีขึ้นมา ตามทฤษฎีทั่วไปแล้วก็จะบอกว่า นอกจากการมีการทำเป็นศูนย์แล้ว แต่ปัญหาคือในข้อเท็จจริงที่จากการที่ครูได้ไปศึกษามา ตั้งเป็นศูนย์ แต่มันเป็นเพียงแค่เฉพาะบางหน่วยงานเท่านั้นแหละที่เขาจะเข้าไปดู ดูเสร็จ แล้วก็ไม่รู้จะไปทำหรือเปล่า แล้วก็ตอบไม่ได้ การที่เราจะทำให้คนเกิดการซึมซับอนุรักษ์วัฒนธรรมหรืออะไรพวกนี้ พูดง่ายๆคือ หนึ่ง คุณต้องเป็นไกด์ ไกด์ก็คือการแนะนำส่งต่อ teach คือการสอน เสร็จแล้วก็คือสอนเสร็จปุ๊บ ก็คือเรื่องของอะไร การ forward การส่งต่อ ส่งต่อด้วยวิธีการอะไร คือเราต้องมี process ในการที่จะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะให้มันไปสู่ความยั่งยืนได้ ท้าย แล้วก็นอกจากนี้การ sustainability ก็คือการสร้างความยั่งยืน ช่วยเผยแพร่ให้คนได้รับทราบ เพราะนี่คือหน้าที่ของสื่อ ที่จะทำให้คนได้รับทราบร่วมกัน และก่อนที่จะเผยแพร่ ต้องมีการกลั่นกรองตรวจสอบข้อมูลก่อนว่า หลักมีอะไรอ้างอิง มีผู้ให้สัมภาษณ์เป็นใคร หรือมีหลักแนวคิดอะไร ในการที่จะทำให้คนเข้าถึงตรงนั้น และภาษาที่ใช้ในการสื่อ ต้องให้เหมาะสมกับวัย
วัฒนธรรมของเมืองพะเยาเนี่ยเจ้า เปิ้นจะมีศูนย์วัฒนธรรมอยู่ตี้โรงเรียนพะเยาวิทยาคม เอาวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ของจังหวัดพะเยา ของเมืองล้านนาเนี่ยเจ้า ไปแสดงวัฒนธรรมก๋านอู้ ก๋านอู้ก๋านจ๋า มีผสมผสานระหว่างภาษาเมือง แล้วมีผสมผสานระหว่างภาษากลางเข้ามาตวยกั๋น ทำหื้อก๋านอู้จ๋ากั๋นก็เปลี่ยนไปจากเดิม ไปต๋ามยุคต๋ามสมัยของเปิ้นเจ้า อย่างจะว่ากำว่าสัปปะลี อี้นี่ก็ มาเดี่ยวนี้บางคนก็จะบ่ฮู้เลย แล้วมีแหมหลายๆ อย่าง หลายๆ กำตี้มีอยู่ในกำเมือง แล้วก็น้องๆ คนมาเดี่ยวบ่ฮู้ความหมายของกำกำนั้นนี่นะเจ้า ประเพณีต่างๆ ประเพณีวันสงกรานต์เนี่ยเจ้า แต่ก่อนเข้มข้นในบ้านเฮานะเจ้า ภาคเหนือเฮาเนี่ยเข้มข้นขนาดนักอะเจ้า มีก๋านเล่นน้ำสาดน้ำกั๋นตั้งแต่วันตี้ 7 ตี้ 8 ละ เจ้า งานมีถึงวัน มีงานมี จะเริ่มมีตั้งแต่วันตี้ 13 แต่ 7 8 ก็เริ่มเล่นน้ำ แต่มาเดี่ยวก็คือ อันนี้ไปหน้อยนึ่ง ก็ 7 8 ก็ยังเตื้อ ก็ต้องใก้ 13 14 15
วันตี้ 16 เนี่ยมันเป๋นวันปากปี๋ ก็มีกิ๋นแก๋งมะหนุนเนาะ
วันปากปี๋ เจ้า เจ้า กิ๋นแก๋งมะหนุน วันตี้ 16 นะเจ้า
ครับ
แล้วทุกบ้านก็จะกิ๋นแก๋งมะหนุนกั๋น หื้อมีบุญมาก้ำจูอุดหนุนเฮา เจ้า 17 นี่เป๋นวันปากเดือน เจ้า อันนี้ก็จะไปทำในสิ่งดีๆ งามๆ ทั้ง 5 วันของวันสงกรานต์ในบ้านเฮาอี้นะเจ้า อันนี้สมัยเก่าของจังหวัดพะเยา ไปนี่ก็ต้องใจ๊รถแบบโบราณเจ้า ไป ก้อยๆ ไปกั๋น ถ้าเป๋นบ่าเดี่ยวอาจจะขึ้นเครื่อง หรืออาจจะไปรถบัสอย่างดีนะเจ้า ความเป๋นเมืองพะเยาของแต่ก่อน จะเป๋นเมืองตี้เรียบๆ ง่ายๆ น่าอยู่ สงบ ร่มเย็นเจ้า สมัยก่อน แต่เรื่องอาคารหรือว่าร้านค้าอะหยังเนี่ย ร้านค้าอะหยังนี่ก็ยังบ่มีนักเต้าอี้เตื้อ ชีวิตความแตกต่างบ่ปอเต้าใดเจ้า ส่วนใหญ่จะคล้ายๆ เดิม แต่ว่าจะมีบางอย่างตี้อาจจะเลือนไป อาจจะหายไปสักเล็กน้อย แต่ก็จะมีแหมคนแหมกลุ่มนึ่งตี้พยายามปลุกขึ้นมาว่า ควรจะเอาตั๋วนี้ขึ้นมาใหม่ อย่างเจ้าวันก่อน เปิ้นมีงานวัฒนธรรมเก้าอำเภอนะเจ้า เปิ้นก็พยายามทุกสิ่งทุกอย่าง มีก๋านสาธิตก๋านสานแห ก๋านสาธิตก๋านทำอาหาร แก๋งแคบพื้นเมืองไก อย่างนี้นะเจ้า มีอาหารพื้นบ้าน อาหารดั้งเดิม ก็แตกต่างมาแหมน้อยนึ่งเจ้า ส่วนของอำเภอภูซางนี่เปิ้นจะมีก๋องปู๋จา ก๋องปู๋จาของเดิมนั่นน่ะบ่มี ของเดิมนะเจ้า มีทุกๆ บ้าน ทุกๆ วัด วันศีลวันพระ หรือว่าวันโกนเนี่ยเจ้า เปิ้นก็จะตี๋ก๋องหื้อปี้น้องจาวบ้าน หรือว่าปี้น้องศรัทธาเนี่ย หื้อฮู้ว่าวันพูกเนี่ยจะเป๋นวันพระแล้ว พอในช่วงหลัง ก๋านตี๋ก๋องปู๋จาก็อาจจะเลือนหายไปเจ้า คนต่างๆ เหล่านี้ บ่ว่าจะเป๋นค่าว ซอ จ๊อย ครู หรือว่าคนรุ่นเก่าๆ หลายๆ คน ยินดีตี้จะสนับสนุน ยินดีตี้จะมอบความฮู้หื้อ ยินดีตี้จะสืบสาน ยินดีตี้จะสืบต่อ บอกต่อ สอน หรือว่าชี้แนะอะหยังหื้อได้ทุกอย่างเจ้า มีนะเจ้า หื้อมีทุกๆ อย่าง หื้อมีทุกๆ ช่องทาง เพื่อตี้จะอนุรักษ์สิ่งตี้ดีๆ ของบ้านเฮาไว้ เก็บไว้กับตี้บ้านเฮา